ขึ้นเนินจะขึ้นได้พอลองดู
เรารอบเข้าบ้านมันได้ง่ายๆเลยนะเราก็แค่เลาะริมทะเลไปเนี่ย
ขึ้นได้พอ
ใส่หูฟังแป๊บ
ไม่มีแล้วนะไม่มีนะ ไม่มี
ได้ มี
มีเหลือ4%แล้ว
ได้ได้แหละ ไม่ได้
พี่ลอย
เอาคืนมาอ่ะ
มา cover ผมหน้าประตูโอ้ไม่น่าพอแหละ ไขควงอะเยอะแต่พินบล็อกมี40
มีเป็นพอมี80มีอีก
หยิบให้หน่อย
รถอะ วิ่งมาซ้าย รอ
เอาพินบล็อกใช่ปะ
พินบล็อก ไขควงมีเยอะแล้ว
โอเคใส่แล้ว แอนบันหมดเลยนะแต่ว่าเราปิดอะไม่รู้กระเป๋าใครไม่รู้
ไอ้เหี้ย
อะไร อะไร
พี่ครับไอ้นั่นอยู่แม่งลบ ครับไม่คิดอ่ะ
ฟังเสียงด้วยนะ ฟังเสียงเจ้าของบ้าน
ปิดก่อนดูไว้ก่อนนะ
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
รู้
เฮ้ยไม่ต้องปิดหรอก มันจะดังนะดิ
อยู่ว่า
แปะแม่งเลยละ
ตัวป่ะ
แปะก็ได้เข้าประตูมาแล้วก็มาแปะประตูใน
เหลืออีกดอกเดียวรอก่อนผมปั่น
เข้ามาใน
ตั้งสติก่อนอย่ารีบจัด
นิ่งไม่มีใครรอนะ
แต่รู้แล้ว แปะแม่งเลยชั้นเนี่ยถึงตัวบ้านแล้วแล้วค่อยไปงัดตู้งัดกล่องมันโอเคปะ
เอาเลยเอาเลย รีบซื้อหน่อย
พี่ลอยรีบมาถึงตัวบ้าน
ไปดิเฮ้ยมีคนโดดลงมีคนโดดลง ครับ ที ทีเอทีมองจากตัวบ้านออกไปคนโดดลง น่าจะมีคน
ธงเหลือ44 นาที ปั่นหาพินบล็อกดีวะเฮียเหลือ20
ยิงรูไหนยิงรูไหน
รูไปรูไหนก็ได้ยิงประตูเลย102 นัด
มันได้ปะ
ใครอยู่
เอารถมันไปบังตรงห้องใหญ่ไหมอ่ะ จะได้ออกมาง่าย
ได้ หารถ
มีประตูอยู่ไหม ไอ้บ้านกลางนี่ผมยิงได้ปะ
เอาเลยสำรวจเลย
บ้านกลางเข้าได้ยังเนี่ยบ้าน NUC อ่ะ
ลูกวะ
มาเลย หลุดแล้ว
อ่านวิ่งไปดู
อย่าสองชั้น
ใจเย็น
ถอยถอย
เท่าไหร่30 โลเองเหรอ
อืม เดี๋ยวเราไม่จัดของกันวะ
เอาเลยมาจัดเลย
เอารถออกมาจากหลังบ้านเนี่ย
ผมยังไม่ได้ขาย ล็อกอยู่ปะ
เอามาจากหลังบ้าน
พี่ร้อยพี่มีใครขาดตังค์ว่าเอาบัตรมาเอานี้ไปซื้อก็ได้
จัดของกัน
ร้านมันไม่ธรรมดา
มันล็อกไหมไอ้กล่องไหนรถล็อกไหมพี่ลอย
ล็อก
หรอ
โอเค
ไอ้
ไม่ล็อก
M28อยู่ไหนวะผมคัดไปแล้วอ่ะ ใครเห็นปะ
นี่ไงบนพื้นเนี่ย2 M128มี2กระบอกวางอยู่ที่พื้น
ไม่ไม่กล่อง
เฮ้ย
เฮ้ยคนยิงใครยิง ตาย
เป็นละ
เจอไหม เราตายหมด
เราตายหมดเหรอ
รูปใหญ่รูปใหญ่พี่ร้อยรูปใหญ่ที่ผมบอกอะ
ตรงนี้ รออยู่ประภาคาร
เราไม่ระวังตัวไปรูปหลังตวงบ้านเล็ก ตายหนึ่งอับดุลโปรแม็ก ไอ้รูปบ้าไอ้
ทำมันนี่ไง
รูปหลังเราเคลียร์แล้วใช่ไหมเคลียร์เตียงเคลียร์อะไรยังรูปหลังอะ
เยี่ยมหมดแล้ว
หลังเคลียร์เตียงเคลียร์อะไรหมดแล้วเมื่อกี้มันสร้างเตียงแล้ว
อย่ารูปหน้า ยังไม่ได้รูป
มีเรื่องภาพเดียว
โอเค พี่เชื่อว่ามันน่าจะมีเตียงกันไม่ครบหรอก
เฮ้ย ออกมายัง รันออกมายังแม็กหมดแม็กหมดออกมายัง เอาแม็กไม่หน่อยดิ2แม็ก
ตายไอโปรแม็กเตียงอยู่ข้างหลัง
มา
ช่างอีแม็ก
ไม่ ไม่มีแบบมีแต่มีแต่มีอาร์พีจีเดี๋ยวยิง
ตรงไหนพี่ดาว
รูปหลังรูปหลัง
แม็กให้ด้วยนะ
รูปหลังมีนี่
แม็กให้ด้วยนะอย่าลืม เบอร์
รูปหลังนะรูปหลังนะ
เหี้ย
เราไป
น รีบแปะรีบเข้า
นี่ปวด ไม่มีเลย
ตายโปรแม็ก
ได้ละข้างหลังอ่ะ
ไปเข้าไปฆ่ามัน ไปรีบมา
เจ็บเจ็บมันดูหลังเจ็บ
รูปหลังใช่ไหม โอเคมันฆ่าตัวตาย
ต้องดันเข้ามาเล่นกับมันอ่ะ
ตายบนรูปตายหนึ่ง
แล้วผม
รูปหลังเตรียม
เข้าไปเลยเข้าไป
บอกว่ารูปหลัง ตาย เฮ้ย
บอลลูบอลลูบอลลู
ตายตายข้างบนตาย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 
สวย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 ผมรอ
ไอ้รูปหลังชื่ออับดุลฮาวะ
ใช่ไงพี่3 ตัว
นะ ไม่
เราต้องเสร็จ
พี่ทำอะไรเต็มไหม
เดี๋ยวถึงเตียงมาแล้ว อ่ะรูปหลังเตียงแตกแล้ว
ได้
พยายามดูว่า ยิงได้ยิง รูปสูงสุดป่ะนะ
ยิงให้ได้สักตัวสองตัว
บนสูงสุดประภาคารน่ะ ตายวินเทอร์เฟล
ดูหลัง
ไอ้เหี้ยมันยิงผมโดนแต่ผมไม่เจ็บ ลูกกลางลูกกลางที่เดิมเลย มุมเดิม
แป๊บนึงขอทำอะไรเตรียมกันก่อน
สวย
เจอเหรอ
มาแล้ว แค่ว่าพี่อยู่
ตายวินเทอร์เฟล
เอาแล้ว
อุ้ย ประตูหลัง
ตายหนึ่งโปรแม็ก
ประตูหลังมาประตูหลังมา
ไม่รู้เรื่องเลย
ตายข้างหลังตาย
หลัง
มีกระสุน RPG ไหม รีบเข้ามารีบเข้ามาข้างหลัง
มีอยู่หน้าข้างหลังอะ ตาย
สวย
ตรงข้างหลังตาย
สวยครับ ไอตัวบาลิตนี่ตัวไหนวะพี่มันอยู่ข้างในหรือข้างนอกวะ ที่ผมโดนอ่ะ
ข้างในเนี่ยหามาไม่เจอมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ประภาคารสูงสุด
เนี่ย
รูปหลังเหรอ
รูปหลังจริงให้หน่อยเตียงผมอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่
เตียงไก่แม่งไกลเลย
รอแป๊บรอแป๊บ
ใกล้ตายแล้ว
ตายปะ
ไม่ตาย มันหนีมันหนีมันหนี
ฮะ
เอ้าผม
ตายอาคูล่ามันตายแล้ว
ใครยิงผมวะ
พี่ ไหนวะพี่เบสแถวๆนี้เตียงมันอะ
เดี๋ยวรอ
เตียงมันอยู่แถวนี้เลย
หายแล้วเราไม่ได้ทิ้งกล่องไว้ข้างนอกด้วยดิ
เฮ้ยพี่เจอเตียงมัน โอ้โห
ตายหนึ่ง มันแมวแล้ว
RPG อ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อัพ ยิงเลย
มานี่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 มาตรงนี้ปานมาตรงนี้ ยิงหน้าต่างนี้ยิงหน้าต่างนี้ไวๆเลยหน้าต่างนะหน้าต่างนะ
พี่ถอย
หลังบ้านตาย
สวย โหลเซียพี่เลดบ้านอยู่เจอเตียงมาแล้วเจอเตียงมาแล้ว
สวยสวยสวย
เอ๊แตกหนึ่ง
สวยสวย
มันเอาปืนมาโยนไม่เต็มเลยปัน
RPG
ตายสอง
สวย
สวยพี่ RPG เอาไว้ไหนอะวางไว้อะ
ไปหากระสุนมายิงหน้าต่างอีกปัน
อ๋อ เอาครับ
เอากระสุนมายิงหน้าต่างยิงหน้าต่าง
นี่นะ
ไอ้กล่องเอเคของมันอยู่ไหนวะ
แต่โคตรไกล
หน้าต่างไหนพี่
เดี๋ยวพี่หาให้ ตายที่รถ
สวย
บานหน้าเนี่ยหน้าต่างเนี่ยเห็นปะข้างรถน่ะ
หลบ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 
เอาเลย โอเคเสียรถล้อแตก
ไปปิดประตูหลังได้ปะหาของ
ได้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 
เข้ามา
ได้
ประตูหลัง ต้องมีคนโคบมีคนโคบไม่มีคนโคบปิดไม่ได้
เดี๋ยว
ข้างหลังตายหมดแล้ว
น่าจะยาวนะน่าจะยาวอยู่นะ
RPG ในกล่อง
ห้องฟ้ามีคนโดดลงข้างบนคนโดดลงข้างบน
ตายวินเตอร์
ตาย
มีข้างหลังตัว
มีต้น
ตายตายตาย
นะ
แล้ว
อ๋อไม่ขับเครื่องบินด้วย ใครไม่รู้เครื่องบินนะปล่อยแม่งเถอะ ตาย คนลายมาใหม่แล้วชื่อใหม่แล้ว
หาอะไรนะตอนเนี้ย
หาไม้แผ่นแล้วก็น็อตสองอัน
มีตัวล้อทะเลมา มีในบ้านตัว ตายวินเทอร์เฟลมาพร้อมปืนด้วยไอสัตว์
คุณเนี่ยคุณฝั่ง
ฝั่งไหนพี่ เดินหน้า
ฝั่งซ้าย เราปิดกันไป
แต่ปันหน้าปันตวง
เจอ
เลิก
ตาย
ตรงนั้น
ผมสวยพี่ผม
ปิดปะ
รถไหนรถแดงหรืออะไรก็
รถอะไรก็ได้
รถไหนก็ได้ปิดเลย เข้าเลย
ตายวินเทอร์เฟล
น็อตเราไม่มีใช่ไหม
ปานวิ่งออกไปลาดตระเวนเลย ตาย
เขาอาจจะพยายามดูเราก็ได้
เล็งอยู่ว่าเมม
มีใครเอาบัตรฟ้าปะ
ไอไปเคลียร์หลุมหน้ายังหลุมหน้าที่เรายังไม่ได้เข้าอ่ะปานไปดูดิ
เอาแล้ว
เคลียร์แล้วยัง ตายไอคนรวย
ยังอยู่เดี๋ยว เรากลับบ้านดีกว่า
เราค่อยกลับบ้านเดี๋ยวเราทุบบ้าน
ไปแบบแตกก็ได้
หลุด
โอเคไปดูพี่พี่ทำบอก
เป็นเศษอย่างเดียว
กูว่านะไอ้เหี้ยเซิร์ฟเนี้ยไอ้เซิร์ฟเลยนะไอ้เซิร์ฟด่าไอ้เหี้ย หนีดิไอ้เหี้ย แม่งไม่มีอะไรหรอกผู้เล่นอ่ะ
เอาไม่จบ
แม่งไม่ตึงหรอกมึงเชื่อกูไอ้เหี้ยไอ้เซิร์ฟกูนี่ไอ้เหี้ยไม่เน้นคุยไอ้เหี้ย
นักเลงคีย์บอร์ดพี่เซิร์ฟสยามนักเลงคีย์บอร์ดอย่างเดียว
เซิร์ฟสปีดแม่งไม่เน้นคุยเลยแม่งเน้นยิงอย่างเดียวเลยโอ้โหยิง เดี๋ยวที่กูก็โดนไปช็อตอะไรวะเนี่ย
เสียนึกถึงตอนที่เรา raid ไอ้พวกคนจีนเนาะไอ้เหี้ย
ปืนพกก็ไม่ต้องอัพเพราะปืนพก
ไม่ต้องอัพ
ปั๊มได้อยู่แล้ว
พูดไป
ปั๊มได้
พูดไป
ตอนแรกก็